สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววไลลักษณ์ นุ่นช่วย รหัสนักศึกษา 66200242 สาขาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงวิศวกรรมพลังงาน วันนี้จะมาทำ A Plate with Central Circular Hole โดยใช้โปรแกรม ANSYS Workbench นะคะ อันนี้เราก็ลาก static structure มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ edit ตรง geometry นะคะ หลังจากนั้นก็ draw รูปแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ โดยที่มีวงกลมตรงกลางเป็นรูเอาไว้ โดยที่ dimension เท่ากับ 200 ความกว้าง 1,000 แล้วก็ความสูง 400 หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะคะ หลังจากนั้นก็ไปที่ Tool แล้วก็กด Symmetry Symmetry 1 เลือก ZX Plane Apply แล้วก็ Generate ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็กด Tool อีกรอบหนึ่ง กดเหมือนเดิมค่ะ Symmetry 2 เลือกเป็น YZ Plane แล้วก็ Apply แล้วก็ Generate ก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะ ปิด กด Edit Model นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็คลิกตรง Mesh ดู Unit Unit นี่มันต้อง MMKG อันนี้ แล้วก็ Generate Mesh Feel better than your life, no one is getting for you. ต่อไปก็คลิกขวาที่ Static Insert แล้วก็ใส่ Pressure ใช้ Pressure แล้วก็เลือกอันนี้ Apply -1 นี่ก็จะเห็นตรงนี้นะคะ ต่อไปก็ insert displacement ข้างใต้ y เป็น 0 insert displacement apply x เป็น 0 insert displacement ตรงนี้ Z เป็น 0 โอเค Solution insert normal stress ก็อีกอันหนึ่ง stress error ก็ solve Resolve น้อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ